อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราก็มาเจอกันนะคะ กับชาวราศีพิจิกนะคะ การทำนายดวงชะตาเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าแม่หมอกุลปาลีนะคะ เป็นนักพยากรณ์ศาสตร์24นะคะ และศาสตร์7ตัว9ฐานนะคะ แม่หมอก็เป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะ อาจจะตรงแม่นยำกับบางคนหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ แต่ถ้าอยากดูแบบแม่นยำนะคะ สามารถทักไลน์แอดดูแบบส่วนตัวมีค่าครูได้ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มดูดวงกันเลยสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนนี้ต้องบอกเลยว่าหน้าไพ่ถัวเฉลี่ยมากนะคะ ทั้งไพ่ถ้วย2ใบ ไม้เท้า2ใบนะคะ ไพ่ดาบ2ใบ ไพ่เหรียญอีก2ใบ แสดงว่าเดือนนี้ครบทุกอรรถรสนะคะ ไม่ได้มีเรื่องไหนที่โดดเด่นไปกว่ากันนะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะอ่ะ2ใบแรกนะคะ ไพ่ตัวตนและตำแหน่งการเงินเป็นไพ่ถ้วยนะคะอ่ะบอกแบบนี้ค่ะ เดือนนี้ชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นเดือนที่คุณมีเกณฑ์ที่จะมี sixth sense จิตสัมผัสค่อนข้างแม่นนะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว เทวดาประจำตัวค่อนข้างที่จะ inner แรงพอสมควร บางเรื่องเราต้องเชื่อใน sense ของความรู้สึกของตัวเองนะคะ ชาวราศีพิจิกเองต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราคาดการณ์ไว้เฮ้ยคนนี้คิดกับเราแบบเนี้ยนะคะ หรือว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ยเจ้านายเป็นแบบนี้คนรักเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ บอกได้เลยว่า ช่วงนี้ sense แม่น sense คือแบบดีจริงๆนะคะ รวมไปถึงยังบอกว่าในสถานะการเงินเนี่ยบางทีเนี่ยด้วยความที่ sixth sense แม่นเนี่ยมีคนเข้ามาปรึกษาคุณตรงเนี้ยการเงินคุณจึงไม่เดือดร้อน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้การ support จากการที่เป็นที่ปรึกษาคนบางคน จากการที่ให้ความช่วยเหลือความใส่ใจคนบางคน หรือเป็นการที่แบบว่าแลกพบปะพูดคุย เขาอาจจะให้ค่าเหนื่อยคุณนะคะ เป็นขนมของกินหรือเงินทองได้หมด เพราะฉะนั้นนะคะ การเงินการทองจึงบอกว่ามาแบบว่ามาจากการให้คำปรึกษาหรือว่าเป็นที่รับฟังเป็นที่ระบายที่ดีนะเป็นไพ่ราชาถ้วยนะคะ ก็คือเงินเข้ามาแบบว่าไม่ยากไม่เหน็ดเหนื่อยไม่ได้สบายมากนะคะ แต่ว่าการเงินก็ไม่ได้พุ่งมาก ก็มีพอกินพอใช้สุขสบายดีนะคะ ในตำแหน่งการงานนะคะไพ่ย้อนแย้งพอสมควรนะคะ ตำแหน่งการงานเป็นไพ่9ไม้เท้านะคะ และตำแหน่งสุภะนะคะ ประกบคู่กันเป็นไพ่เดอะซันนะคะอ่ะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ บางคนน่าชื่นอกตรมนะจ๊ะเดือนนี้หน้าที่การงานมองจากภายนอกหรูหราหมาเห่าดูไฮโซปังปุริเย่นะคะดูจากภายนอกเนี่ยคนมองจากคุณภายนอกดูแบบดูเกรดโบนดูไฮเอ็นดูมีความสุขชีวิตการงานคุณดีดีแต่พอมองลึกๆเข้าไปใน ความเป็นคุณเองเนี่ยคุณกลับรู้สึกว่าแบบคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าคุณอยากที่จะออกจากงานมีเกณฑ์ที่เบื่อเปลี่ยนอยากเปลี่ยนมีความอึดอัดใจรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่เผชิญอยู่ในตอนนี้นะในเรื่องของหน้าที่การงานเขาบอกว่าถึงแม้คุณจะมีความอึดอัดใจรู้สึกไม่โอเคแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะก็ยังจะต้องทนอยู่ในสภาพนี้หน่อยนะคะก็ต้องทนไปก่อนนะคะซึ่งหน้าไพ่ประกบกันเนี่ยเดอะซันในตำแหน่งสุภาพก็บอกไว้ว่าแม้การงานคุณคิดที่อยากจะออกอยากจะเปลี่ยนด้วยปัญหาคาราคาซังหรืออึดอัดใจมานานแล้วแต่ขอให้เหนื่อย แล้วก็สู้แล้วก็ทนต่อไปเพราะสิ่งดีๆมันรอคุณอยู่นะคะไม่แน่ว่าเดือนหน้าอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือเดือนนี้มันยังไงนะคะแต่ก็มีคนมามองคนมาจีบคนมาแอลนะพร้อมที่จะ ซื้อตัวคุณไปนะคะเป็นไปได้นะคะการเริ่มต้นใหม่ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วหรือบางคนบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนงานมานะคะเพิ่งเปลี่ยนงานมาได้งานใหม่ก็เป็นงานที่ดีเพียงแต่ว่าในระยะเนี้ยคุณอาจจะยังรู้สึกว่ามันไม่เข้าที่ไม่เข้าทางยังไม่ใช่ตัวเราก็เลยยังเป็นช่วงเวลาที่จะต้องแบบว่าอึดอัดใจปรับตัวแต่ขอบอกไว้เลยนะคะว่าการงานเดือนนี้แม้จะเครียดแม้จะหนักแต่มันเป็นส่งผลดีในอนาคตแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ขอให้อดทนในหน้าที่การงานเดือนนี้ให้เต็มที่มีงานมีเงินนะคะท่องไว้นะคะคิดจะพักคิดถึงภาระนะจ๊ะ ต่อมานะคะในตำแหน่งความรักกันบ้างนะคะในตำแหน่งความรักนะคะโอ้โหก็เป็นไพ่ดาบนะคะสองดาบนะคะบอกว่าช่วงนี้ต้องระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะมีปัญหาในเรื่องของความคิดเห็นที่ต่างกันไม่ลงรอยกันฉันไปซ้ายเธอไปขวานะเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันในเดือนนี้นะคะเงียบได้เงียบนะคะถ้าทะเลาะกันเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะแบบยาวอะนะคะไม่โอเคยาวๆนะความรักเป็นช่วงที่ไม่เข้าใจกันนะคะไม่ว่าคุณจะมีแฟนหรือเป็นคนโสดนะ อ่ะคนโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมือนยังไม่เจอยังไม่ใช่ยังไม่ถูกใจยังแบบว่าเอ้ย คนนี้ยังอ่ะยังแบบ ไม่ใช่ว่าเรามีอคติอะไรนะคะเหมือนบางทีคุยกันแล้วมันไม่คลิกกันอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยจะไปต่อด้วยกันยากซะหน่อยรวมไปถึงบางทีคนโสดก็ยังบอกว่าเรายังค่อนข้างที่จะ ปิดกั้นตัวเองนะคะยังไม่อยากเปิดใจให้ใครเข้ามาแบบลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเต็มที่ก็ยังเปิดโอกาสให้เขาแบบคุยศึกษากันไปก่อนแต่ตัวเราเองจะยังไม่เปิดใจนะคะก็จะยังเขาเรียกว่าศึกษายังนิ่งๆอยู่นะคะยังไม่ได้พร้อมไปต่อขนาดนั้นนะคะก็เลยเดือนนี้ความรักไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะนิ่งๆจะออกไปทางคะแนนลบๆซะด้วยนะคะก็ต้องพึงระวังกันหน่อยนะคะเนาะอย่างที่บอกว่าเซนส์คุณมันแรงเดือนนี้เชื่อ sixth sense ตัวเองเชื่อมั่นในความเป็นตัวเองจะดีที่สุดนะคะ ต่อมาในเรื่องสุขภาพนะคะอันนี้ต้องระวังกันหน่อยนะคะขึ้นมาเป็น5เหรียญนะบอกเลยว่าเดือนนี้ใครที่ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะอาจจะต้องระวังสุขภาพร่างกายช่วงหัวเข่าลงไปนะคะขาเท้าได้ให้ระวังการเจ็บป่วยข้อเท้าพลิกต่างๆข้างขวาข้างซ้ายได้หมดหรือบางคนนะคะ ไม่ได้เจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุนะคะบางครั้งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพรออยู่หรือบางคนซื้อประกันจ่ายประกันไปเป็นไปได้นะคะช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพกับความรักเป็นพิเศษนะคะกับชาวราศีพิจิกแต่ก็บอกว่ามันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรคุณมากมายเพราะว่าการเงินคุณก็มีพอกินพอใช้นะคะ ก็สามารถ support สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ในตำแหน่งอริอีกนิดนึงแถมให้ตำแหน่งอริบอกว่าเป็นไพ่6ไม้เท้าบางทีสิ่งที่เราคาดหวังที่จะประสบความสำเร็จนะคะหรือว่าการเดินทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เดินทางออกไปหาลูกค้า เยอะนะคะเดือนนี้มีการเดินทางเยอะแต่ว่าอาจจะไม่สมหวังซะทีเดียวนะคะการเดินทางไปปิดจ็อบไปพบปะพูดคุยนะคะ อาจจะต้องดูฤกษ์ดูยามกันสักหน่อยนะคะว่า ไปเวลานี้ดีไม่ดีเพราะว่าอริเป็นในเรื่องของการออกเดินทางนะคะแล้วไม่ประสบความสำเร็จแต่อยู่กับที่ก็อึดอัดใจนะคะอึดอัดใจทุกข์แต่ว่ามีเกณฑ์ที่ดีๆจะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องวางแผนแหละนะคะเป็นไปได้ดิวลูกค้าก็ให้ดิวจาก ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้นะคะดิวจากที่บ้านได้นะคะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะโอเคก็ถือว่าเป็นเดือนที่ใช้ได้แค่ระวังเรื่องบางเรื่องที่แม่หมอแจ้งไปนะชาวราศีพิจิกค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าคนที่ดูดวงคือคนรอบคอบเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอกุลปาลีลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ